สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันนางสาวรัตติยาพรใจเขื่อน นักศึกษาจากหน่วยการเรียนรู้จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มวิตามินซี ซึ่งช่วยบำรุงให้ผิวพรรณของเราดีขึ้นค่ะ สำหรับใครที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำหรือว่าผิวแสบ เวลาโดนแดดแล้วรู้สึกว่ามีเอฟเฟกต์ได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นผิวหมองคล้ำ ผิวแห้งลอก หรือเกิดการแสบแดง ห้ามพลาดเลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพผิวพรรณที่ดีนะคะ เครื่องดื่มนี้มีชื่อว่าซีวิตวิตามินออเรนจ์เป็นสูตรน้ำตาลน้อยกว่านะคะ ในหนึ่งขวดจะมีวิตามินซีอยู่ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตรนะคะ ซึ่งเป็นวิตามินออเรนจ์ก็คือ มีน้ำรสส้ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากน้ำส้มเข้มข้นผสมวิตามินซี เป็นสูตรน้ำตาลน้อยกว่านะคะ ซึ่งในหนึ่งขวดจะมีโภชนาการพลังงานทั้งหมดเพียง สามสิบห้า กิโลแคลอรี่เท่านั้นนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลเพียงแค่ เจ็ด กรัมเท่านั้นค่ะ ซึ่งไม่ต้องกลัวอ้วนเลยนะคะ ซึ่งวิตามินซีที่อยู่ในรูปแบบของน้ำนะคะ ก็จะสามารถทำให้ร่างกายของเราดูดซึมได้ไวนะคะ ซึ่งของเขาก็บอกไว้ว่าถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เครื่องดื่มนี้นะคะ เป็นเครื่องดื่มที่สามารถดื่มได้ทุกวัน ปลอดภัยแน่นอนค่ะ เพราะว่ามีการรับรองคุณภาพมาตรฐานนะคะ มาจากประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ ค่ะ และวิตามินซีนะคะ ก็มีประโยชน์ในด้านผิวพรรณนะคะ ก็คือจะทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้น ลดความหมองคล้ำนะคะ แล้วก็จะทำให้เซลล์ผิวของเราอ่ะแข็งแรง ทนต่อแสงแดดและมลภาวะต่างๆด้วยนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าทั่วไป หรือเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะคะ ราคาเพียงแค่ขวดละ สิบหก บาทเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งเครื่องดื่มซีวิตวิตามินนะคะ ไม่ได้มีแค่รสชาตินี้รสชาติเดียวนะคะ ยังมีรสทับทิมค่ะ กับรสเลมอนค่ะ ใครสนใจรสชาติไหนก็ลองไปซื้อมาดื่มกันได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมไปซื้อมาดื่มเพื่อสุขภาพผิวพรรณที่ดีของตัวเราเองนะคะ บ๊ายบาย